ก่อนจะไปเริ่มคลิปก็ขอขอบคุณเพจผู้แปลแป้เจ้าหลังดอก V2 ที่ได้นำงานมาพากย์ลงช่อง YouTube กันด้วยนะครับ และสามารถสนับสนุนเพจผู้แปลได้ที่ True Wallet และธนาคารกรุงไทยได้เลย กริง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 โอ้โหเกลียดเสียงเอฟเฟกต์ที่ตัวเองทำโว้ย เอ๊ะ หืม เอ๊ะ ใครฟะเนี่ย อุ๊ฟ นี่มันยังไงกันแน่เรามาอยู่ที่ไหนกันเนี่ยอย่าบอกนะว่าวิญญาณของเรามาสิงคนอื่นเหมือนในการ์ตูนน่ะ อย่าบอกนะว่าเราตายแล้วน่ะ ไม่สิหรือว่านี่จะเป็นความฝันกัน ส่วนสูงน่าจะสัก165เซนติเมตรได้ละมั้ง แล้วก็ น่าจะสักครับ4บวกได้ละมั้งเนี่ย ถ้าลองหยิกแก้มตัวเองดูน่าจะตื่นจากฝันละมั้ง เฮ้ยไม่ใช่ความฝันนี่หว่า หรือว่าเราจะตายไปแล้วจริงๆจบกันหนุ่มโสดตลอด17ปีของเราไม่นะขนาดแฟนยังไม่มีเลยนี่เราจะต้องมาตายทั้งที่ยังซิงอยู่เนี่ยนะ และที่สำคัญกว่านั้นถ้าถูกคนอื่นเห็นในสภาพนี้แล้วก็ได้กลายเป็นเรื่องแง่ๆ เอ๊ะทำไมประตูล็อกละเนี่ย พี่ตื่นได้แล้ว ไม่ เราจะไม่ปล่อยให้เธอเข้ามาเด็ดขาด พี่ข้าวเช้าพร้อมแล้วนะรีบแต่งตัวไปโรงเรียนได้แล้ว ถ้าถูกเธอเห็นในสภาพนี้แล้วก็ชีวิตเราได้จบลงแบบแบดเอ็นแน่ ไม่สิยังมีทางออกอยู่นี่หว่า เฮ้อทำไมไม่ตอบกลับมาละเนี่ย เปิดประตูเดี๋ยวนี้เลยนะพี่ ช่างหัวเรื่องศักดิ์ศรีลูกผู้ชายมันแล้ว หรือว่าพี่จะเป็นอะไรไป ไม่ยอมเปิดใช่ไหมถีบเข้าไปเลย พรืบ คือว่า อรุณสวัสดิ์ เอ๊ะผู้หญิงเหรอสวยจัง นั่นเธอเป็นใครเนี่ยแล้วพี่ชายของฉันอยู่ไหนแล้ว ไม่ได้การแล้วเราต้องใช้ทักษะการแสดงระดับฮอลลีวูด สวัสดีจ้าฉันชื่อหลินหลัวหยูเป็นเพื่อนของหลัวหยูเฉินน่ะ ถ้าเขาแล้วก็เขาออกไปโรงเรียนตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วล่ะ เอ๊ะอะไรนะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วงั้นฉันไปก่อนนะ เดี๋ยวสิ หายไปแล้ว ผู้หญิงคนนั้นใครน่ะทำไมดูน่าสงสัยจัง ไม่สิที่สำคัญกว่านั้นกล้ามื้ออาหารเช้าของน้องสาวคนนี้อย่างนั้นเหรอกลับมาเจอดีแน่พี่คอยดูเถอะ อะไรน่าขนลุกจัง ตัดภาพมาณที่โรงเรียน เฮ้ยเพื่อนไอ้แว่นนั่นใครอะโรงเรียนเรามีคนสวยแบบนี้เหรอฟ้า นั่นดีมีด้วยเหรอวะเนี่ย ฉันไปถามเพื่อนที่อยู่ห้องบุคคลมาแล้วมันบอกว่าไม่เจอข้อมูลของนักเรียนหญิงคนนั้นเลยวะ เอ๊ะงั้นก็แสดงว่าเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนแน่ๆเลยนะสิ เอ๊ะ ยืนกิ๊กทำเวรอะไรวะ เกะกะโว้ย ยินดีที่ได้รู้จักคนสวยผมชื่อหลูเลนเจีย ไอหมอนี่ใครฟะเนี่ย ไม่ทราบว่าเรารู้จักกันด้วยเหรอคะ นี่จะต้องเป็นพรหมลิขิตแน่ๆที่นำพาให้เรามาเจอกันถ้าคุณไม่รังเกียจแล้วก็ช่วยคบกับผมด้วยนะครับ เอ๊ะว่าไงนะ เอ๊ะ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 นี่มันตรรกะบ้าอะไรของไอ้หมอนี่วะเนี่ย โทษทีนะแต่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แล้วมันยังไงล่ะ คือว่านะเก็บมุกจีบหญิงโง่ๆแบบนี้ไปจีบคนอื่นเถอะอย่าคิดว่าฉันเป็นผู้หญิงใจง่ายอย่างนั้นเหรอ โอ้ยโหพูดแทงใจดำชวบเหล่มองแป๊บ สาวน้อยซึเดเละก็น่าสนใจดีเหมือนกัน เอ้ยจะบ้าตายกับไอ้หมอนั่น โอ้ นี่เองไปหารูปสาวชุด bunny girl เด็ดๆแบบนี้มาจากไหนวะเพื่อน อะไรกันนี่แค่น้ำจิ้มเองนะ ถ้าเกิดว่านายเปย์ฉันสักหน่อยแล้วก็เอาไว้เดี๋ยวคราวหน้าฉันพาไปดูของจริงเลยก็แล้วกันเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะของจริงของจริงเหรอของจริงที่ไหน โอ้ว้าว นี่อายจนแทบอยากจะแทรกแผ่นดินหนีอยู่แล้วเนี่ยอยากกลับบ้านจัง ใครกันผู้หญิงคนนี้ ที่ปรึกษาได้ตอนนี้น่าจะมีแค่เจ้าซูโม่ ยินดีที่รู้จักครับคุณผู้หญิงถ้าไม่รังเกียจเราไปหาที่คุยกันเงียบๆสองคนไหมครับ ไม่นะไม่น่าจะปรึกษาได้ละ ไม่ดีกว่าคือว่าฉัน สวัสดีครับผมเป็นเลขาคณะกรรมการนักเรียนถ้ามีเรื่องให้ช่วยแล้วก็บอกได้เลยนะครับ แย่แล้วคนพวกนี้เข้ามาหาเราไม่หยุดเลย เฮ้ยพวกแกช่วยมีมารยาทกันหน่อยสิวะ ชายฉกรรจ์หลายคนลุมล้อมผู้หญิงคนเดียวถ้าคนอื่นมาเห็นเขาจะคิดว่ายังไง พวกแกทุกคนไสหัวกลับไปที่นั่งของพวกเองได้แล้ว ซุบซิบซุบซิบซุบซิบ กูไม่กลับแล้วแฮะไอหมอนี่ <laughs> คุกเข่าแป๊บเชิดหน้าขึ้น คุณผู้หญิงผมดีกว่าพวกนั้นตั้งเยอะถ้าไม่รังเกียจช่วยรับคำสารภาพรักของผมไปด้วยนะครับ แล้วแกจะมาสารภาพรักทำหาพระแสงอะไรฟะ น้อยเจ้าซูโม่นั่นแกคิดจะชุบมือเปิดอย่างนั้นเหรอ เฮ้อนั่นแกคิดว่าผู้หญิงดีๆแบบนี้จะสนใจพวกโลสเปคแบบแกหรือไงวะ ผู้หญิงที่เขาสนใจจริงๆน่ะจะต้องรูปหล่อพ่อรวยแบบตูนี่ ย่าฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ยทีแรกก็นึกว่าจะมาช่วยที่ไหนได้สุดท้ายเจ้าหมอนี่ก็ไปรวมอยู่กับพวกนั้นจนได้สินะ เอ๊ะ ขอถามอะไรหน่อยนะรู้สึกเหมือนฉันจะไม่เคยเห็นเธออยู่ในชั้นเรียนของเรามาก่อนเลย ในที่สุดก็เจอคนที่คุยรู้เรื่องสักที สวัสดีฉันชื่อหลินหลัวอยู่ วันนี้หลัววี่เฉินฝากฉันมาลาที่โรงเรียนให้น่ะ ขอสอบถามหน่อยได้ไหมครับคุณหลินมีความสัมพันธ์ยังไงกับเจ้าหลัวน่ะ อ๋อเขาน่ะเหรอเขาเป็นเพื่อนของฉันน่ะ ฉันหมดธุระแล้วงั้นถ้าไม่มีอะไรฉันขอตัวก่อนนะ ถ้าเธอจะมาทำเรื่องลาโรงเรียนให้กับเขาแล้วก็ทางที่ดีกว่าเธอไปห้องธุรการกับฉันก่อนดีกว่านะ ต้องไปด้วยอย่างนั้นเหรอ ตามกฎของโรงเรียนแล้วถ้าจะลาต้องมาลาด้วยตัวเองหรือว่าคนในครอบครัวเท่านั้น ถ้าหากว่าเธอไม่มีความสัมพันธ์อะไรกับหลัวอี้เฉินเธอจะต้องมากรอกรายละเอียดที่ห้องธุรการก่อน ถ้าไม่ทำอย่างนั้นจะถือว่าหลัวอี้เฉินขาดเรียน น่ารำคาญชะมัด ว่ายังไงล่ะยังอยากจะลาให้หลัวอี้เฉินอยู่ไหม ถ้าจะทำก็ให้ตามฉันไปที่ห้องธุรการ เข้าใจแล้วไปกันเถอะ ตามมาแล้วกันเดี๋ยวฉันจะนำทางให้ หน้าตายแถมยังเจ้าระเบียบอีก ขอตัวไปก่อนนะ เฮ้ย ไอ้เจ้าคณบดีเรื่องมากแค่ลาเรียนเองเรื่องมากชะมัด โชคดีนะที่แม่เราอยู่ต่างประเทศ ถ้าบอกเรื่องของลินลัวอยู่ให้แม่ฟังแม่เขาคงคิดว่าเธอเป็นแฟนเราแน่ๆ ดีไม่ดีคงรีบแจ้งกลับมาเพื่อดูหน้าลูกสะใภ้ชัวร์ เอ้ยแค่คิดก็ขนลุกแล้ว ถึงตอนนี้จะแถเรื่องของลินหลัวไปได้ก็เถอะแต่ความลับจะแตกเมื่อไหร่ก็ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วนะ รู้สึกเหมือนอายุสั้นลง10 ปีเลยเรา โอ้ยอะไรนักหนาวะเนี่ย เอ๊ะ ว่าแต่นี่มันถนนที่เต็มไปด้วยข่าวลือของอันธพาลนี่หว่าแล้วไงเรามาอยู่ที่นี่ได้วะเนี่ย ช่างแม่งมาละกันกลางวันแสกๆแบบนี้พวกอันธพาลคงไม่กล้าออกมาหรอกมั้ง มั้ง ฮิว่าไงจ้าคนสวยถ้าว่างไปหาเรื่องสนุกสนุกทำกับพวกพี่ไหมจ๊ะ ชะอ้าวเฮ้ย อะไรกันอะไรกันผู้หญิงตัวคนเดียวมาเดินในถนนเปล่าเปลี่ยวแบบนี้มันอันตรายนะจ๊ะ พี่ใหญ่พูดถูกแล้วให้พวกพี่ดูแลน้องดีกว่าไหมจ๊ะคนสวย เอาไงดีทีนี้ คือว่าฉันแค่บังเอิญผ่านมาเฉยๆนะไม่รบกวนพวกพี่ๆดีกว่า เฮ้ยรบกวนอะไรกันเล่า พี่ว่าไปหาเรื่องสนุกสนุกทำกับพวกพี่ดีกว่าไหมจ๊ะน้องสาวคนสวย คือว่าไม่ต้องลำบากพาหนูไปก็ได้ค่ะถ้าเป็นตามพล็อตเรื่องในการ์ตูนแล้วก็เราคงโดนอันธพาลพวกนี้ทำไม่ดีมีร้ายแน่นอน เฮ้ยไม่ต้องกลัวนะจ๊ะพี่น่ะสามคนจะดูแลน้องอย่างดีเองไม่ทำอะไรรุนแรงกับน้องหรอก ไม่ต้องเกรงใจกันและรับความห่วงใยจากพี่ๆทั้งสามคนไปซะเถอะ พี่ชึบอย่าเข้ามานะไม่งั้นฉันจะฟาดแกหัวแบะแน่ ฮ่าฮ่าวิตายกลัวจังเลย อะ จะตีคนอื่นมันจะต้องทำอย่างนี้เฟ้ย คือ จะเจ็บ พูดแล้วไม่ฟังก็ต้องโดนสั่งสอนอย่างนี้แหละเอาล่ะทีนี้ทำตัวว่าง่ายๆซะเถอะนะจะได้ไม่ต้องเก็บตัว แต่จะว่าไปปากร้ายแบบหล่อนก็น่าสนใจดีเหมือนกันแฮะ ฮ่าสวยเลยลูกพี่ อย่าคิดว่าฉันจะปล่อยเธอไปง่ายๆนะสาวน้อย ไหนขอดูหน่อยซิว่าใหญ่แค่ไหน ไม่นะ อย่านะ จุกเลย เอ๊ะ ฟิว ปาก ลูกพี่ อุ้ยพวกเราคงไม่เป็นไรต่อไปใช่ไหม ไงถึงได้ลอยละเลี้ยวเป็นลูกข่างแบบนั้นล่ะฟ้า น้องสาวยกโทษให้เราเถอะนะพวกเราไม่ตั้งใจจริงๆพวกเราถูกเจ้าหมอนั่นบังคับให้ทำ ใช่แล้วใช่แล้วเธอรู้นี่ว่าฉันผู้น้อยอย่างพวกเราขัดคำสั่งเขาไม่ได้นะอีไปไกลเลยนะอย่าให้ฉันเห็นหน้าพวกแกอีก ลูกพี่สภาพดูไม่ได้เลย ทำไมเรารู้สึกเหมือนว่ามีพลังแปลกๆอยู่ในร่างกายของเราแถมดูเหมือนว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยสิ ไม่แน่ว่าถ้าเป็นเราในตอนนี้อาจจะต่อยกำแพงนี้ทะลุก็ได้ไม่พูดพร่ำทำเพลงลองเลยก็แล้วกัน เฮ้ยเชีย ปาก อาชะอ้าวเอ๊ะ ปาก โอ้ย